อุ้ยจะเหลือตื่นเต้นสิคือนั่งจินตนาการหน้าหลานทั้งวันน่ะอยากให้เหมือนทั้งคู่รวมกันอยากให้ออกมวยๆหน่อยเหมือนเอิร์ธแต่ตาโตเหมือนลูกสาวนี่หวงไหมเหรอ หวงไหมก็ผู้ชายมาจีบเงี้ยเหรอโอ้ยแน่นอนแน่นอน
ใช่ มางานการกุศล
ตอนแรกตอนแรกจะตอนแรกจะคลอดไปที่บ้านแต่ว่าลูกไม่ไหวอืมถามเพื่อ <laughs> ลูกติดแม่ถูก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 
ใช่ใช่
ใคร เขาไม่เขามีผัวเขาดูแลบ้างผัวเขาก็ดูแลสิเธอผัวเขาดูแลแต่ว่าเราก็คอยดูอยู่ห่างๆเราไม่ได้เป็นห่วงเขาเราเป็นห่วงหลานเรา
อยู่ห่างแบบว่าติดมาก
เออตลาดมาแล้วอย่างนี้มันเตรียมรับขวัญอะไรยังไงบ้างคะป๋าเราเตรียมยังไงบ้างหลาน
อะไร เตรียมห้องเตรียมอะไรใดๆอย่างนี้
จะเห่อไหม
แต่หมายถึงอะไรหมายถึงอะไร
เห่อไหม
ไอ้นี่มึงถามมันอยู่สำนักอะไร
เห่อไหมเห่อไหม
นะทอง อ๋อไม่อันนั้นแม่แม่เขาเตรียมมาแล้วแม่เขาเตรียมมาแล้วแม่เขาเตรียมมาแล้วมันอยู่บ้านเดียวกันมันไม่ต้องไม่ต้องเตรียมขนาดนั้นหรอกเธอจริงๆแล้วมันก็รู้รู้อยู่ใช่ไหมลูก
ได้
เนาะคือลูกสาวก็รู้อยู่แล้วว่าแบบเออ เออรวบรวบหมด
อะ
รวบหมดไหม
อะไร
รวบหมดไหม
ไม่พ่อก็เป็นฝ่ายแบบว่าเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างงี้ล่าสุดก็ไปแบบว่าเตรียมเตรียมของให้แสนดีอะไรเงี้ยค่ะ
ถูก ใช่ อุ้ยจะเหลือตื่นเต้นสิตื่นเต้นคือนั่งจินตนาการ หน้าหลานทั้งวันน่ะ ทั้งวันน่ะ อยากให้เหมือนทั้งคู่รวมกันอยากให้ออกมวยๆหน่อยเหมือนเอิร์ธแต่ตาโตเหมือนลูกสาวนี่เห็นไหม
เออ
อุ้ยน่ารักนะอ่า
ใส่ขนตาได้
ฮะคือหน้าหมวยไงหน้าหมวยแต่ตาโต เออตาโตเหมือนลูกสาวนี่ลูกสาวเราตาโตไง เออ ใคร ชื่อตอนแรกจะคิดว่านู่นนี่นั่นออ่างไหมออ่างเออชื่อเอิร์ธ ส่วนลูกสาวชื่อเปา เอาสองคนมาผสมกันเป็นเอาไม่ดี ไม่ดีเราเรื่องไม่ดีลูก
ไม่ แต่ว่าพ่อก็ส่งเข้าประกวดด้วย
หรือว่าเปิดแม่ป๋าเปิดเปิดเปิด
ใช่ฮะ เบิร์ด <laughs> นี่มึง <laughs> อยากใช้กล้องถ่ายหน้ามันไหมไม่แต่ว่าเขาก็ตั้งชื่อมาเองใช่ไหมใครตั้งอันนี้ใครตั้ง
อ่า
คือเอิร์ธตั้งใจแต่แต่เอิร์ธก็ให้แบบหลาย ๆ คนส่งเข้าประกวดอะไรเงี้ยอ่าส่งเข้าประกวดได้แต่เอิร์ธเขาก็มีอยู่ในใจเขาเลือกไว้แล้วตั้งแต่แรกเงี้ยค่ะว่าแสนดี ก็ตรงใจนะก็เป็นชื่อแบบไทยๆด้วย แล้วก็เป็นชื่อชื่อจริงชื่อเล่นชื่อเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดภาษาอังกฤษก็เขียนง่ายด้วย
ใช่ใช่ ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษก็เป็นฝรั่งเลย แซนดี้เงี้ย
อ่า
ฮะไฮแซนดี้เงี้ยอ่าเงี้ย
แสนดี
หวงหลานไหมเหรอโอ้โห หวงไหมเหรอ หวงหมายความว่าผู้ชายมาจีบเงี้ยเหรอโอ้ย
โอ้โหหลายปีมาก
แน่นอน <laughs> แน่นอนแน่คงคงสกรีนน่าดูแหละคงสกรีนน่าดูแหละ ผ่านด่านพ่อมันก่อนละผ่านด่านพ่อมันก่อนแล้วก็มาด่านปู่ปู่คงวิเคราะห์น่าดูอะ
ปู่นี่โหดสุดไหมคะ
ฮะ
คุณปู่นี่โหดที่สุดไหม
ไม่หรอก ไม่หรอกพ่อเขานั่นกว่าเนอะเอาถามเปาดิเอาจริง
ก็ก็ดูท่าทางก็จะห่วงอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบวางแผนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
เห็นไหม
ยิ่งเป็นลูกสาวก็ยิ่งแบบน่าจะ ก็ step แบบว่าเออ
ก็สิบห้าสิบหกอะนะ คือเราก็ไม่วางไกลอย่าไปวางไกลไปวางไกลเลยคิดว่าเออแบบว่าเดี๋ยวลูกโตขึ้นจะไปเรียนที่ไหนอะไรอย่างงี้ก่อนแล้วก็มหาลัยเข้าอะไรดี
ใช่
จะไปเรียนเออจะแบบเอ้ยลูกเขาจะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่งงานกับใครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไกลเลย
อย่าอย่าวางไกลอย่าวางไกลของพวกนี้บ้าเหรอ แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้กำลังหาชื่อนักบุญอยู่นะ
ใช่ใช่
ยังไม่ได้เลยชื่อนักบุญ
เดี๋ยวค่อยๆหา
ผมเหรอไม่นะอ๋ออ๋ออ๋อ
ใกล้เคียงกัน อ่าช่วงช่วงไตรมาสสามหนูว่าเนี่ยเพิ่งเข้าไตรมาสสามค่ะ มันก็เริ่มที่จะแบบน้ำหนักขึ้นเร็วมากๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างช่วงแบบว่าเดินเหินอะไรค่อนข้างที่จะหน่วงแล้วอ่า ก็เริ่มเริ่มที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันแตกต่างจากช่วงก่อนๆก่อนๆแบบเดินเร็วมาก ช่วงนี้ก็ต้องเดินช้าๆลง
หมอหมอมีกำชับอะไรเป็นพิเศษไหมคะว่าต้องระวังอะไรยังไงช่วงนี้
ยังยังไม่ได้กำชับอะไรมากแค่ช่วงก่อนหน้านี้คือกำชับเรื่องแบบน้ำตาลหรือว่าไม่ให้เป็นเบาหวานในคนท้องอะไรอย่างงี้มากกว่า แล้วผลงานในช่วงนี้ยังแบบรับอยู่เรื่อยๆไหมคะ ตอนนี้ยาว
งาน
ยาวไปเดือนแปด
แบบว่าเป็นแบบว่าใกล้ๆคลอดเลยไหม
ก็ที่จริงอ่ะอยากอยากรับไปเรื่อยๆแบบว่ามันมันก็ยังไหวอยู่แต่รับงานที่แบบสามารถแบบคุณแม่รับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่หนักจนเกินไปเอาใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พักพักตอนไหน
ไม่หรอกจริงๆแล้วก็อยู่ที่เขาแหละเขาเป็นคนรับงานไม่ใช่ผมผมไปไป control ชีวิตเขาไม่ได้หรอกแต่พักได้ก็พักลูก อืม <laughs> ไม่ผมตอบเขา ผมตอบเขาอ่า ผมตอบเขาแต่พักได้ก็ดีพอพอเหอะพอแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าแล้วแต่เขาแล้วแต่ลูก แต่พอก็ได้
ยังสนุกอยู่
เฮ้ยเขาหาเองสิ